สวัสดีครับ อยู่กับ Biker Nut ที วี กับเกม Genshin Impact วันนี้เราจะมีอะไรเล็กน้อยมาบอกกัน โอเค ก็คือ dungeon รายวันนั่นเอง สำหรับเพื่อนๆที่กดที่ไอเทมแล้วประสบปัญหาหาไม่เจออย่างนี้ เดี๋ยวผมกดให้ดูก่อนนะครับ โอเค เข้าไปที่อาวุธ นี่เลยเสริมพลัง นี่ครับ พอเรากดเข้าไปมันก็จะ dungeon นี้ยังไม่เปิด โอเค นั้นเราก็ไปดูกันเลยนี่นะครับ มันจะเป็น มันจะเป็นรายวันนะครับ ว่ามันจะเปิดแต่ละวัน dungeon มันจะไม่เหมือนกัน
珍しく丘に長くいるせいか少し慣れないな。
โอเค เราไปดูที่ dungeon แรกกันเลย นี่เลยครับ ราชวังลับแห่งเหลียนซานฟอร์มิล่า ผมอ่านถูกไหม นี่เลยครับ นี่ครับ มันก็จะเขียนว่า refresh รายวัน โอเค แล้วก็กดที่อะไรเอ่ยเลย นี่ครับ มันก็จะบอก วันจันทร์กับพฤหัสก็จะเป็นเจ้าชิ้นนี้เลย นี่ครับ วันอังคารวันศุกร์ก็จะเป็นเจ้าชิ้นนี้ นี่ครับ วันพุธวันเสาร์ก็จะเป็นเจ้าชิ้นนี้ แล้วก็วันอาทิตย์ก็ชิ้นนี้เลย เป็นไงครับ โอเค ที่ต่อไปกันเลย ที่ต่อไปมันก็จะสักครู่นะครับ ไม่ใช่ที่นี่ ที่ต่อไป ที่ต่อไป นี่เลย นี่เลยครับ วังไทซานแมนชั่น นี่เลย เราก็ดูเหมือนเดิม refresh รายวันมันจะมีบอก เราก็กดเข้าไป นี่ครับ จันทร์พฤหัส จันทร์อังคารกับศุกร์ พุธเสาร์ แล้วก็วันอาทิตย์ นี่ครับ ไอเทมมันก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละวัน เพื่อนๆบางคนกดไปแล้วมันไม่ มันบอกว่า dungeon ยังไม่เปิด มันก็คือยังไม่ใช่วันของ dungeon นั้นๆนะครับ โอเค แล้วก็มีตรงนี้ แล้วก็อีก dungeon หนึ่งก็นี่ไม่ใช่ ชึบ นี่ไงครับ สวนดอกซิเซเลีย ใช่ไหม ผมอ่านถูกไหม นี่ครับ มันก็จะ refresh รายวัน เหมือนกันเลย จันทร์พฤหัส อังคาร ศุกร์ พุธ เสาร์ แล้วก็อาทิตย์ นี่ครับ ก็จะมีของ นี่ อ๋อ ของวันอาทิตย์มันจะ drop ทุกชิ้นเลย ใช่ วันอาทิตย์ คือพรุ่งนี้นี่เอง เพื่อนๆก็เข้ามาฟาร์มหาของกันได้เลยนะครับ แต่ละอัน นี่ ผมเปิดให้ดูใหม่ นี่ครับ วันอาทิตย์มันจะ drop ทุกชิ้น โอเค นี่วันอาทิตย์มันจะ drop ทุกชิ้น อืม ชึบ โอเค มีคนถามผมมาผมก็เลยทำคลิปมาบอกกันเลยนะครับ แล้วก็อีก dungeon หนึ่งอยู่ตรงไหนเอ่ย ชึบ ไม่ใช่ นี่อยู่ตรงนี้ หุบเขาแห่งการลืมเลือน นี่ครับ พอกดเข้ามาก็เป็นเหมือนกันเลย จันทร์พฤหัส อังคารศุกร์ แล้วก็วันเสาร์ ส่วนวันอาทิตย์ ชื่อนี่มันก็จะมีทุกเล่ม โอเค โอเคครับ แต่ละ dungeon มันก็จะบอกว่ามันก็จะแนะนำธาตุอยู่นะครับว่ามีธาตุไหนเหมาะสมอย่างผมใช้แค่สี่ดาวก็สามารถผ่านได้สบาย เพื่อนๆก็น่าจะผ่านได้เหมือนกันมันก็ไม่ยากเลยนะครับ โอเคถ้าคลิปนี้พอมีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะที่นี้โอ้ยพูดติดขัดครับมันดึกแล้ว คลิปนี้ผมอัดตอนเกือบจะห้าทุ่มกว่าแล้วโอเค งั้นก็ฝันดีนะครับไว้เจอกันครับบ๊ายบายครับ